เทวดาประจำตัวของคุณนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้กำลังช่วยเหลือ หรือว่า support อะไรคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ เดี๋ยวใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ อันนี้ก่อนแล้วกัน เทวดาประจำตัวของคุณนะคะ ท่านกำลังสื่อสารอะไร หรือเตือนอะไรคุณตอนนี้ อันนี้ขอ3ใบมาก่อน เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายกับความเดิมๆกับเรื่องบางเรื่อง <laughs> มีความเบื่อหน่าย อาจจะเป็นอารมณ์ของคุณเองก็ได้ แต่คุณนะคะ มีคำว่าบริวารหนุนดวงนะคะ อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือคนที่ เป็นลูกน้องบริวารหรือบุตรอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หนุนดวงคุณนะคะ ในช่วงนี้หนุนดวงหนุนพลังคุณ น้องแมวน้องเสือน้องหมา <laughs> ใบสุดท้ายของการเปิดพลังงาน อ่ะกำหนดเองค่ะ ท่านบอกคุณนะคะว่าทุกอย่างนะคะ คือการกำหนดเองของคุณ กำหนดโชคชะตาอะไรบางอย่างเองของคุณนั่นเอง นี่คือสิ่งที่ท่านสื่อท่านบอกคุณตอนนี้นะคะ เป็นเมสเสจเรามาดูกันนะคะ คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณกำลังทำอะไรอยู่ จากไพ่เด็กนี้เนาะ เทวดาประจำตัวคุณ กำลังสื่อหรือบอกอะไรคุณ โอ้ คุณกำลังจะมีข่าวเข้ามาค่ะ อัศวินถือถ้วย อย่างเช่นความช่วยเหลือ มีเซอร์ไพรส์เข้ามา มีคนเข้ามาช่วยเหลือ หรือมีคนเข้ามามอบรักได้ แต่เป็นคนที่จักรวาลส่งมา เพราะว่าเป็น angel ที่เขามีปีกนะคะ อยู่ปลายหมวก นะคะ จักรวาลส่งความช่วยเหลือมาค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่คุณรอนั่นเองนะคะ The Hangman นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณตรึกตรอง คุณวางแผน คุณรอคอยอย่างชาญฉลาด คุณรอบคอบ คุณไตร่ตรองถึงสิ่งที่มันผ่านมาแล้วอ่ะ คุณวิเคราะห์ดู อย่างเงี้ย นี่คือพลังงานของคุณ ตอนนี้คุณกำลังสมดุลในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองได้นะคะ มันแก้ไขปัญหาด้วยอารมณ์ที่แบบสงบด้วยความสมดุลนะคะ บางท่านนะคะ ก่อนหน้านี้คุณมีการแบบตัดสินใจบางอย่างมานะคะ มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างมา ในเรื่องของบุตร ในเรื่องของ สัญญาณจากสปิริต สัญญาณจากจิตวิญญาณของคุณนะคะ เหมือนคุณจะต้องทำหน้าที่ทำภารกิจ แต่ว่าคุณก็ต้องมีความว่า ภารกิจหรือว่าหน้าที่ทางด้านจิตวิญญาณด้วย นะคะ ทั้งทางภายทางโลกแล้วก็ทางธรรมนะคะ หมอบอรู้สึกเหมือนคุณแบบกำลังที่จะสมดุลในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองนะ มันไม่ได้แย่นะคะ ของคุณมีนางฟ้าน้อยคุ้มครองอยู่ บางคนรู้สึกว่าเหมือน เป็นไพ่คุณแม่เกิดขึ้นทั้งสองเลย คุณแม่เหรอ คุณแม่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะ ใครที่เป็นคุณแม่จะมีข่าวดี หรือคุณแม่จะส่งข่าวหาคุณก็ได้มีสองอย่างนะ คุณอาจจะมีข่าวดีเรื่องบุตร เรื่องลูกคุณ หรือ คุณแม่คุณส่งข่าวมาเป็นข่าวดี นะคะ ช่วงนี้เทวดาประจำตัวของคุณนะคะ ท่านแบบอยากให้คุณทำอะไร หรือว่าท่านอยากจะ support อะไรคุณ ท่านเป็นยังไง ท่านมีความปิติอะไรยังไงกับคุณไหม ทำไมเห็นความเบื่อหน่าย โอ้โห Devil ค่ะ เหมือนท่านไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะอะไร คุณไม่ค่อยทำอะไรหรือเปล่า คุณไม่ค่อยปฏิบัติบางเรื่อง นะคะ บางคนที่ปฏิบัติอะดีอยู่แล้วนะคะ แต่เหมือนแบบบางครั้งนะ เหมือนท่านคอยช่วยคุณนะคะ ในเรื่องของการต่อสู้กับคำว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าพวกศัตรูพวกแบบว่าพลังงานด้านลบนะเห็นไหม คอยอยู่ คอยคุ้มครองคุณอยู่นะคะ คอยแบบ คุ้มครองป้องภัยจากเจ้า Devil เจ้าปีศาจพลังงานด้านมืด ท่านรู้สึกยังไง ท่านเป็นยังไงกับเราบ้าง The Moon ขึ้นมา เหมือนอยากให้คุณทำอะไรบางอย่างนะคะ ในช่วง next full moon ภายในไม่เกินนะ ภายในไม่เกิน full moon นะคะ energy นี้ ถ้าเป็นพลังงานของ full moon นะคะ ถ้าเป็นแบบว่าสายแบบจิตวิญญาณหรือว่าสายนั้นเขาก็จะนั่งสมาธิกันนะคะ หรือนั่งสมาธิในวัน full moon แล้วก็มันเหมือนแบบ วันพระวัน full moon อย่างเงี้ย เทวดาอะไรต่างๆนานาจะแบบไปรับศีลรับพรนะคะ ก็คือพรหรือศีลที่คุณอุทิศให้นั่นเอง เทวดาประจำตัวของคุณนะคะ ถ้าจะทำได้ดีหรือดีมากๆ ในวันที่แบบ next full moon นะคะ ของคุณเหมือน เขาเรียกว่าอะไร อุทิศพลังงานนะ สวดมนต์ แผ่เมตตานะคะ รับศีลรับพรให้ศีลให้พรท่านอะไรอย่างเงี้ย ให้ท่านมีพลัง โอเค สมาธินะคะ สวดมนต์อะไรก็ระลึกถึงท่าน อ่ะ ใบสุดท้าย โอ้10ถ้าคุณทำแล้วนะคะ ก็คือ ความสุขท่านพอใจแล้วก็แฮปปี้นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของช่วยคุณในเรื่องของความสำเร็จได้ มาดูว่าอะไรที่ท่านจะช่วยคุณได้บ้าง เพราะ ท่านช่วยคุณอยู่นะเนี่ย มันเป็นพลังงานด้านลบนะ ได้รับความช่วยเหลือจริงๆคุณจะได้รับความช่วยเหลือ เหมือนท่านจะส่งพรนี้ ส่งคำขอนี้ไปถึงเทพที่อีกระดับหนึ่ง นะคะ ก็คือเป็นแบบ ที่คุณนับถือ แต่ออกมาในศาสตร์ของคำว่า ความสำเร็จ เทพแห่งความสำเร็จ เทพแห่งความแบบ เกรียงไกรนะพระพิฆเนศนั่นเอง หมอบอกว่าส่วนใหญ่คนที่มาเจอเนี่ยเป็นแบบสายยานพระพิฆเนศนะคะ ขอ3ใบพอ เจ้าที่พระภูมิอะไรที่คุณมีที่บ้านน่ะดีมากขอด้วยแล้วก็เหมือนพยายามที่ระลึกถึงท่านด้วยนะคะพื้นที่แห่งความสำเร็จได้เกิดขึ้น นะคะจากการหนุนนำของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สาธุนะคะ บางท่านก็มีคุณไปไหว้พระพรหมมาพระอินทร์มาก็มี อันนี้การต่อสู้เหมือนคล้ายๆทศกัณฐ์นะ เหมือนคุณช่วยเหลือคุณในเรื่องของการต่อสู้กับพลังงานด้านลบหรือต่อสู้กับความยากลำบากค่ะแต่ในที่สุดได้รับความช่วยเหลือเพราะว่าคุณกำลัง พยายามเพื่อที่จะทำบางอย่างให้มันสำเร็จนั่นเอง เป็นกำลังใจให้อย่าลืมนะคะก็คือนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์แล้วก็ เขาเรียกว่า ให้พรนะคะให้พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะขอให้คุณโชคดีนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเลิฟๆค่ะ